ไปทำอะไรคอเคสไทยอ่ะ
ค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เขาเดินทางมาหอด เดชอุดมนะคะ มาซอยการซอยงานพี่น้องชาวเดชอุดมเนาะ แซ่บบ่พ่อแซ่บบ่ อุ้ยพี่สีดีแซ่บใส่หัวตำบักฮุ่งคนได้ดีนะบ่ได้เอามานะบ่
พอแล้วมาทำ
น้องพลอยมณีค่ะ บรรยากาศอยู่ในงานเฮากะอยู่ใน ห้องรับรองแบบปีห้องรับรอง ห้องรับรอง คือบ่จัดในนี่โลดนะแบบนี้ แต่คนก็จะไม่เข้ามาดูอ่ะเนาะ เออเขาไม่ให้จัด บรรยากาศค่ะ เดี๋ยวจะพาออกไปเบิ่งข้างนอกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก่อน
แล้วก็
เจเมียง เฮ้ยตัวจริงมันบ่ค่ะเจนี่ค่ะตัวจริงอยู่บ่ค่ะ
รถแปลเมื่อกี้นี่
โอ้ย โทษอีหลีตัวนี้
รถในนี้เราไม่กินหรอก
คือบ่มีพัดลมค่ะมือนี้พัดลมอยู่ไสค่ะ
ขอมีร่มพักอยู่ค่ะ
กับเจมิกนะคะ อ่าน้องกันดาค่ะ
เพราะว่าเขามีคอนเสิร์ตเหลืออยู่แล้วก็เวลาเขา
เขาไม่ต้องพูดหน่อย
สามทุ่มนะคุณละเพลงนะ
ว้าว แสงตะเวนจ้า คนละดาเวน ยังคือได้ดมยาล่ะ
มันวินมันวินมันบ่ได้ถอน
แน่ สวัสดีค่ะ จังสีมันต้องถอนไปถอนทางในคุณ ไปถอนทางใน
มันวินแม่มันวินมันเป็นโบชัว
คุณอยู่ทางในเขาถอนอยู่
เป็นคนเรียบร้อยค่ะ ข้างหน้าเรียบร้อย แต่ข้างหลังเซ็กซี่
เอาคุณเต้ยครับพาพี่น้องตรวจใช่ไหม
นำพาพี่น้องมาพบกับศิลป
หน่อยๆมันก็ค่อยเคี่ยวขึ้นเอง
ลูกลูกเขยไผ่ลูกเขยไผ่ บทสอบกัน ลูกเคยลูกเคยพ่อนั่นแหละ
คือบ่ซ้อมกันบ้านดี
เอาเดี๋ยวให้ศิลปินทักทายกันครบกันเลย
เอาหน่อยๆขึ้นเอาอีกเลย
เอามาเดาโดยเฉพาะนี่ ได้แม่ได้พอพุ่นมันเบิ่งพอมันหลาย ได้พอสี
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่า เขาต้องจบ เมื่อ วดอกบักโก ความสัวที่เขาได้ ทำรีสอร์ทจะลุกเป็นไฟ มันนอกกับอายต้องตายชดใช้กรรมยอมรับทุกการกระทำและจำนวนต่อหลักฐานย้อนเอาความมีเหตุว่าแม่นปราณีภัยวะ ที่หัวก็ยังสัวได้ สิหนีบ่ทัน แต่ย้อนน้องเงาและชอบว่าเขามีใจตรงกัน จึงเกิดความสัมพันธ์ ตามตาแค่ตา สี่หลีกเว้นทางใดน้อแม่โอ้ยสี่หลีกเว้นทางใดน้อแม่หัวตกเป็นกันแทบแทบทนมาเออเรื่องหายโอ้เอาเอาที่รอสิเฮ็ดจังได้บาบุญยุคอ่อนลาลาไปแทนอลี ได้ แก้ตัวไปตีมาแก้ผ้าขอสิทาเฮาที่แฟนเธอ เหตุผลฉันก็คืนดอกรับรองจังไงน้องก็ยอมถูกประจานฉันจะมีผัวมาพังประตูห้อง เอาปืนจ้องขมับหน้าโซฟาถ้ามันเอาก็จะไปความสัมพันธ์น้องเอ้ยกลั้นหายใจต่อไป ว่าเย้ถ้าอายเป็นสามีที่ดีเนาะโอ้ยถ้าอายนี่เป็นผัวที่ดีน้องคงสิว่าพ่อ จะสีดอกแน่นอนลูกคงคิดย้อนว่าอายเฮ็ดอีหยังเคยมาดูแลลูกเมียอยู่บ่อายเฮ้ยห่างแค่ที่ก็ไปได้สู่ราบ่เปลี่ยนก็ไปเปลี่ยนแต่ละวันเป็นอายนั้นสิทนอยู่รอบจังใดน้องไว้พอชีวิตอย่าเฮ็ดเลยดอกคนนี้ ผัวมาผัวมาก็ดีแล้วสิได้มีแนวจนแจกกันเสียที ผัวมาผัวมาก็ได้รู้ ว่าชีวิตผัวของเขามันยากอีหลี ก็น้องมันเที่ยวน้องมันสัวมันก็ดีแต่ตัวตาเรียไปเฮ็ดเท้ามาหาน้องพี่อย่าไป เฮ็ดเท้า เอาตู้ของไปบังกระสุนของพี่โอ้ยเอาตู้ของไปบังกระสุนของพี่ให้มีสติตั้งคิดยังเป็นสวงเท้ายอมยอมเดายอมยอมเดายอมยอมเดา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  โอ้ เครื่องอุปกรณ์มานักดีเลยยอมยอมเดายอมยอมเดาพี่ทักที่ทำไปน้องเพลงที่แต่งกับช้า ที่บ่เป็น น้อง อาช่วงนี้สารต่อข้อมูลความเชิญกับน้
อันดาที่พ่อสายเราและกระดองตันยงกระดองพ่อสายเรากระแล้วกันค่ะข้างอายค่ายเด้งดึงค่ะ
ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องตั้งใจเย็นเย็นๆก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องก็เจ็บใจหลายเศร้าจนสายบ่เห็นอายมาบ้านพี่สิงน้องก็ยางตามหาเลี้ยวไปทางสิงสาก็ยังแนมหาบ่พอเจ็บใจแท้เด้จนว่าอยากเสียแต่แต่จะลองแต่ตอนนี้หาพ่ออายมาหลอกไปน้อยุคข้าวเด้งเด้อ เลยเลยเฮ้ยตัดกันอยู่ข้างเลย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 อยู่ข้างเอง อะไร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  ตรงแต่เรื่องไอ้นี่ผู้แล้ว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 จะเลยแปลว่าใช้บ่เศร้าแต่เราเขามาเป็นถูกน้องที่รู้อยู่ข้างเด้งดึกตกแต่ลึงน้องมาอยู่เจอสัญญาณเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นอาย
ขอเสียงคนโสดหน่อยได้ไหมคะ ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็นน้องยืนหอยเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นนายสอบถามคนอื่นเขาบอกบ่เห็นพี่ชายน้องเจ็บใจหลายอย่าโสดจนสายบ่เห็นอายมาบ้านอีสิน้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปทางไฟฟ้าก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่ายังเสียหน้าแก่เจ้าว่าบ่ต้องทันเอาของอายมาหรือทอไปน้องอยู่ข้างเด็กดึงบ่ เชื่อ อันโดดชายกันนะผู้บ่าวผู้สาว นัดกันอยู่ข้างไฟเด้อนัดกันอยู่ข้างไฟเด้อคนนั้นก็จะมาอยู่ข้างเด็กดึงอันเด้ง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 ดึง ตกตะลึงอายมีผู้แล้วผู้แล้วไอ้ผู้แล้วผู้แล้วจะเลยแปลวให้บ่สนแต่เราเขามาเป็นคู่น้องจะเดินอยู่ข้างเด็กดึงตาเลือน้องมาอยู่เออสัญญาณเจอบ่เห็นอายบ่เห็นอายเออ เดี๋ยวเจอใส่สายหมอนในรอบนี้แล้วค่ะ น้องคนเกษตรวิสัยเคยผ่านน้องเคยบ่ไกลกันจากกันหน่อย
งานแข่งเรือบ้านน้องหอยงานแข่งเรือบ้านน้องหอยนั่นเชียร์อยู่บ้านบ่ถอยพี่พายอยากอายถึงตาแข่งเรือน้องชีบ่ได้นั่งมองพี่พายทุกๆลำแล่นมา มีลำเดียวสะดุดตา มีลำเดียวสะดุดตาคือสนแต่น้องเลยได้รักพี่ได้ตัวคือ เป็นกำลังใจให้ ขอให้พี่ได้รักบันเทิงมา นถ้าไอ้แพ้ไปลองแค่แน่เชียร์เดืออยากสบตานึกไอ้ก็มองเพิ่นเตือนอยากสบตานึกไอ้ก็มองเพิ่นเตือนดูกันเนินดูนานๆค่อยมองกัน เมื่อแข่งเรือน้องอดกันน้องอดกันกันเก่งหลายอยากไปเมื่อยสู่น้องเดือนมาห่วงมาโมหอบฝากพี่ชายเชียร์จนหอนนอนไม้ลุงพี่พายอย่าแพ้เด้ออย่าแพ้เด้อลุงพี่พายอย่าแพ้เด้ออาอย่าเพลออย่าเรือจะเข้าแข่งขันอาอย่าเพลออย่าเรือจะเข้าแข่งขันเรือแรงกระปังทุกคนต้องเข้าธงชัย กัดใจกัดฟันกัดแขวบอกกัดใจและกัดฟันกัดแขวบอกยังการเอาดินละพี่ฟังพี่พอเตือนที่ไหนเข้ามาไปแพ้ภัยไอ้สบายเป็นพระคนดีที่สบายเป็นพระเพื่อนหากใจสะเทือนเตือนแผ่นดิน